สวัสดีครับพบกับเรานะครับที่ช่องครอบครัวตัวกลมครอบครัวช้างนะครับ เดี๋ยวเราก็มาทำอะไรครับคุณแม่
ไม่ทำอะไรค่ะ <laughs> อยู่ในซุ้มนะคะ วันนี้ดูค่ะ ว่า จะพาช้างเดินนะคะ แต่ว่า บรรยากาศไม่ให้เลยนะคะ พอค่ำมาฝนก็ตกทุกวันเลยนี่
ตกโต๊ะแปะเลย
เอาตัวกลมกับใบบุญสินี่ หมู
ด้วย
ไปยืนตัวกลมด้วยกันสิ
นี่ไอ้มุกมา
ใคร จะกลมกว่ากัน
ไปยืนดูสิ
ไปยืนดูสิใครจะกลมกว่ากัน บุญน่ะ บุญสู้หมูแบนได้ไหมบุญนั่นเห็นไหมเอ๋โอ้โหเนี่ยเหมาะกับการเป็นควานนะนอนลงนอนลงเอา
อ่ะ แล้วเราบุญแล้วแล้ว
บุญนอนลงอ่ะ
ฮะ
บอกบุญนอนลงอ่ะ
โบนนะลง โอ้โบน
<laughs> เฮ้เมื่อกี้บุญจะนอนละหมูเดินหนี
แล้ว
ลง
เอา
นอนลงนอนลง
ลงหน่อย
เขา สั่งวะสั่งวะ
โบนลง ลง
นอนลงแล้วอ่ะนอนลงนอนลง
เอาลงแล้ว
เสื่อมเร็วเสื่อมเร็ว ไอ้กันลองแฮ
ลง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 
เสื่อมเสื่อมเสื่อมนอนลงนอนลงนอนลงเร็วบุญเร็ว
ลง ลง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 
อ่ะเร็วเร็วเร็วนอนลง หัวสู้ <laughs> กลัวเดียกลัวนักใช่ไหมฮะกลัวนักใช่ไหม นิ่งเลยทีนี้เนี่ย
กลัวนักเขาชื่อเลยทีนี้
กลัวนักใช่ไหม บุญบอกว่าเอาอะไรมาขึ้นผมครับ เออที่อย่างนี้ไม่เห็นกลัวเลยไหม บุญบอกว่า เดี๋ยวเตะขาหลังเลยบุญบอก อย่าไปเล่น
มันจะไม่ได้เตะโดนหมาแต่เตะโดนคน
เตะโดนคนใช่ไหม เออ
เดี๋ยวจะให้ไอ้นี่ทอดท้องนะฮะเราตรง
เล่นมั่วแล้วจันหยองเล่นมั่วแล้วครับ
ให้เราคู่กันหน่อยให้เราคู่กันหน่อยแล้ว
ถ่ายรูปคู่กันหน่อยใครน่ารักกว่าก
กิ๊กกิ๊กั
น ครับหน่อยั
คร บ
เอ้
ครับครับ
ยบุญ <laughs> บุญบอกว่าจะเตะก็เกรงใจจานหยองนะครับ เอาหมูกล้าทำเหมือนพ่อไหมนั่นน่ะ บุญจะส่งเห็นไหม
ปกติ
รถเตะไข่แตกเด้อ
ไม่อะไรไม่อะไรไปนู่น
นี่ก็บรรยากาศยามค่ำนะคะวันนี้บุญไม่ได้เดินเลยบุญวันนี้ฝนตก
ไปจะพาเดินครับแต่ว่าฝนตก
ไม่ต้องกลัวฝน ไม่ต้องกลัวฝน กินเสื้อย่างมาแล้วพี่น้อง
เอาทำความสะอาดแล้วเลย ไม่ทำความสะอาดเร็วเถอะวันนี้
โอ้ตอนนี้บุญขุดเกาะแล้วนะคะนี่ บุญเริ่มขุดเกาะแล้ว
เกาะอันดามัน
บุญเริ่มขุดเกาะแล้ว โหมาแล้วแล้วอะมาเป็นควานบุญวะ
ใส่หัวก่อนใส่หัวก่อนใส่หัวก่อน
เต้นเต้นให้หมูเดี๋ยวจะให้หมูเราเต้นกับใบบุญนะครับ
ใส่หัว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  ใส่หัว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 
เอาหมูทำยังไง
ใส่หัวลูกใส่หัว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 เดี๋ยวดิเดี๋ยวใส่หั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 วนี่ เร็ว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  ใส่หัวเลย เออนู่น โอ้ไม่คือไม่คือ
ใครยืนนู้น
ตรงนี้ตรงนี้เอาเต้นกับบุญนี่บุญเต้นกับบุญตรงนี้สิ
เอาใครจะเต้นดีกว่ากัน
เอาบุญนะบุญเต้นกับหมูแบนดู
ใครวะ
ใครจะเต้นดีกว่ากันใครจะเต้นดีกว่ากัน
เอ้ยเอ้ย ไปไกลๆดีๆเอาบุญใส่หัวเอาหมูเอ้ยเอาดึงดึงจะดึงดึง เอาเต้นเต้นร้องเพลงด้วยวะ
ได้ดิงดิงดิงได้ดิงดิงได้ดิง มีอะไรวะ
แต่ยางเริ่มเป็นเลย
เออเออเออเฮ้ยเฮ้ย
เอ๊ะ
ยางเริ่มเป็น
เฮ้ยอะไรบุญ
ฮะ ตัวโค้งเลย
บุญว่าเอ้ยตอนนี้มันไส้เจ้าไข่มุกแล้วครับบุญมันไส้เจ้าไข่มุกแล้ว
มาตัวจ้า แต่ยางเริ่มสั่งอยู่แล้ว
เฮ้ย โอ้เอาติงดิ้งดิ้งดะติงดิ้งติงดิ้งดิ้งดะติงดิ้ง นี่ก็บรรยากาศยามค่ำนะคะ แต่ที่จะได้เดินไม่ได้เดินนะคะเพราะว่า ฝนตกมาแล้วฝนตกลินลินมาแล้วนะคะช่วงค่ำทุกวันเลย ช่วงนี้
ไม่ได้ดูคลิปน่ารักเลยครับ
ว่าจะ วันนี้ว่าจะถ่ายคลิปให้หมูมาฝึกเตะบอลกับ หมอว้าหน่อย
เอาไว้ด้วย
เอาใบบุญด้วยใบบุญเตะบอลเป็นไหมใบบุญ
เตะเป็นอยู่ครับ
ไอโยกโยกหน่อยเร็วโยกโยกหน่อย โยกโยกหน่อย
เดี๋ยววันหลังจะมาแข่งกันกับปะวะ
ให้พี่หวาเป็นโกให้บุญเตะ นี่ก็บรรยากาศรอบค่ำควานก็กำลังทยอยทำความสะอาดนะคะรอบค่ำ อย่าไปเล่นน้ำเดี๋ยวไม่สบาย เดี๋ยวจะโดนแล้วเนี่ยไอตัวกลมนี่ มันไส้ไอตัวกลมเนี่ย
แล้วทำอะไรผิดแล้วที่เอายื่นนี่แต่ไม่ทำอะไรผิด
เอาเล่นแล้ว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  นู่นได้ถุงอะไรแล้วครับตอนนี้ห่วงแล้ว หมูเอามา
ทางนี้ทางนี้
ไปขอดีๆไปเอากล้วยมาแลก
บุญขอหน่อย
เอาไปเอาอาหารมาแลกเร็ว ตอนนี้หวง
นู่นเดี๋ยวยัง
ตอนนี้บุญหวงถุงแล้วครับ ทำยังไงทีนี้เอานอนลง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 แล้วนอนลงแล้ว
โอ้เล่นผมอีกแล้วครับทุกคน เล่นผมอีกแล้วครับทุกคน
แยกกัน
อ่ะแลกเร็วแลกกันเร็ว นี่พี่แบนได้กล้วยมาแลกแล้ว
แลกแล้วแลกแล้วแลกแล้ว
อ้าว ที่
โอ้โห พี่หมูแบนแลกง่ายจังเลย
<laughs>
ไอ้ที่เรานะโอ้โห
ปก ติ บุญบอกไม่ยอมง่ายๆนะครับแต่วันนี้ยอมพี่แบรนด์
ปกตินี่ผมโอ้โหแยกเป็นชั่วโมงนะครับทุกคน
โอ้เอาใหม่เด้อเดี๋ยวเด้อ
ไม่ยอมให้ผมนะครับ
เดี๋ยวใหม่เด้อบุญจะยอมอีกไหมคอยดูเด้อ
หมูแบนแป๊บเดียวเอง
แบรนด์มีวิชาดีอะไรหรือเปล่า
ยอมอีกแล้ว สงสัยต้องใช้วิชาอาจารย์แบนซะแล้วนะครับเนี่ย
อนุชบอกว่าต้องใช้วิชาอาจารย์แบรนด์
ไอ้ของก็ดีนะครับวิชาอาจารย์เบนเนี่ย
เพราะว่าปกติแล้วถ้าอนุชจะไปขอคืนนี่ไม่ให้นะคะไม่ให้คืน
ไม่ให้นะครับผม ขนาดเมื่อกี้ผมจะเอายังหันหน้าหนีผมเลยนะครับทุกคน
อา จารย์แบรนด์มาแบบยอมให้แบบง่ายดายเลยโอ้โหคุณมีวิชาอะไรครับ
ไม่รู้ครับ
ต้องสัมภาษณ์แล้วครับต้องสัมภาษณ์
ไม่รู้ครับ สงสัยคุณตัวกลมเหมือนกันหรือเปล่าเขาเลยยอมคุณ ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
เดี๋ยวปวดแล้วหนีรถไป
มันเกี่ยวกับฝีมือ
โอ้มันเกี่ยวกับฝีมือเอาใหม่สิ ลองใหม่สิจะยอมไหม
เอาใหม่ไหมเบนเอาใหม่ไหมลองใหม่ไหม
ลองใหม่สิลองใหม่สิเอาบุญเอาใหม่สิเอา
เอาลองใหม่ไหม เอาวุ้นเอามาเก็บไว้เร็วมาเก็บไว้เร็ว
เราดูนะครับ
เลย
เดี๋ยวจะเพิ่งเอาของมา เดี๋ยวให้อานุชเอาก่อนให้อานุชขอคืนก่อนให้อานุชขอคืนก่อน
อ่ะขอคืนหน่อยเร็ว ขอคืนหน่อย ขอคืนหน่อยครับขอคืนหน่อยเร็ว
ไม่ให้
ทางนี้ลูกทางนี้ทางนี้ขอคืนหน่อย
ไม่ยอมไม่ยอมนะครับ
ขอคืนหน่อยครับขอคืนหน่อยเร็วทางนี้ลูกทางนี้
ทางนี้ทางนี้
ไม่ให้
จะเอ๋ขอคืนหน่อย ขอคืนหน่อยขอคืนหน่อย
ทีนี้หมูแบรนด์ขอนะครับหมูแบรนด์ขอ
ดูสิครับทุกคน
ไม่ยอมให้
ผมขอแล้วมาให้อ่ะต้องให้หมูแบนขอสักหน่อยแล้วทีนี้
หมูแบรนด์ หมูแบรนด์ขอสิ
ลองดูวิชาหมูแบนดิ
รอบนี้จะยอมหรือเปล่าเอาเมื่อกี้ฟลุกหรือเปล่าไม่รู้
เมื่อกี้เขายอมให้อย่างง่ายดายนะครับผม
แลกกันแลกกัน
แลกกันแลกกัน
ไม่หายไม่
เอาบุญ
เอาบุญ
เอาบุญแลกแลก
แรกกันวะ
นะ
ไม่แรกเนาะ
เอาตอนนี้บุญเริ่มวิชาเยอะแล้วครับไม่ยอมแลกนะครับรอบนี้ไม่ยอมแลกแล้ว มาทางนี้มาทางนี้เอา แลกไหมแลกไหม
อ้าว
อ้าว
เขาเรียกเฉยเลยนะครับทุกคน
<laughs> ยอมแบบง่ายดายมากเลย <laughs> เยอะอาจารย์แลนเขามีวิชาดีจริงๆเลย
โอ้ สุดยอดเลยนะครับสุดยอดเลยนะฮะ ต้องไปขอวิชาจากอาจารย์แบรนด์แล้วนะครับทุกคน
<laughs> ไม่เชื่อนะครับไม่เชื่อก็ต้องเชื่อเพราะว่าวันนั้นเราเคยอยู่วันที่เขาเก็บคะแนนไว้นะคะเราเอากล้วยไปแลกเขาก็ไม่ยอมนะคะ โอ้แต่วันนี้ยอมแลกแบบง่ายได้
ขนาดผมเอากล้วยแลกเขาก็ยังไม่ยอมนะครับทุกคน
ตอนนี้เราหมูแบนต้องเป็นควานใบบุญแล้วทีนี้นะใช่ไหมบุญ ให้หมูแบนขี่ไหม
ผมแลกเขาก็ไม่ยอม
โอ้ยขี่ไหม
ให้พี่แบนขี่ไหมบุญ โอ้บุญบอกว่าขอคิดดูก่อน เพราะว่าพี่แบนตัวใหญ่เหลือเกินบุญจะรับน้ำหนักไม่ไหว ใช่ไหมบุญ
ไม่ไหวจ้าแม่ไม่ไหวจ้า
ไม่ไหวจ้า <laughs> เห็นไหมสายหัวด้วยไม่ไหวจ้าไม่ไหวเขาว่า
หายไปตัวนี้ ไว้ต้อง
นู่นอยู่ตรงพ่อใหญ่นะ
ว่าจะไปอย่างนี้สิ
อะไรครับ เอาหมูไปตากฝนทำไมเยอะฝนตกเดี๋ยวไม่สบาย ช่วงนี้ยิ่งคนไม่สบายเยอะด้วย บุญ
หมูเราจะไปลบที่บาร์แล้ว
หมูตอนนี้หมูไปนู่นอีกแล้วนะครับ เขาล่มเขาล่ม อ่ะ
เฮ้ย
บุญจะไปช่วยก่อกวนนะครับอนุชนะครับ
ถอยเลยถอยเลย
อ้าวอ้าวอ้าวเห็นไหมไปสายหัวใส่แล้วครับไม่ยอมไม่ยอมครับ
อะไร ไม่เอาเรามาเล่นด้วย มาเล่นด้วยแล้ว กินหลายๆหลายๆพวกใครแพ้ขึ้นมาจาก ไม่ต้องเลยไม่ต้องเลยเวลาเราแกล้งเขาดีนะ
เอาละครับเอาละครับเห็นไหมที่เวลาเขาขอแล้วไม่ให้เขานะที่อย่างนี้จะไปช่วยนะครับ
อะไร อะไร
ขออะไรครับขอมือ
ไม่เอาหรอก เวลาแกล้งเขานี่ไม่นี่เลย
จะไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม
กอดให้อีกนะครับทุกคน
อย่างนี้ไปอ้อนเขาเห็นไหมไปอ้อนเขาไปอ้อนเขาทำอะไรนะ
เขากอดให้เราอีก
ไปจับมือไปทำไมนั่นเอา
ดูเขานะครับทุกคนดู
เด็กติดมือนะครับตอนนี้
ตายตายเถอะ
โหดูอะ
โอ้ไม่นะ
เด็กติดมือ
แม่ครับ
ไปแล้ว
กี้ต่อไป
เวลาเราขอเราไม่ให้เรานะครับทุกคน
มวยพวกเออยกอาจารย์ในตอน
เก่งนะฮะ
ตัวใช้อารมณ์ก่อนมาได้ ครับครับไปดูที
โอ้โหได้ดูดมือแล้วนะครับได้ดูดมือเห็นไหมที่เวลาควานขอไม่ให้นะครับที่อย่างนี้แล้วขอมือมาอ้อน
มาจ้าไปเลย จ้าลงเยี่ยมเดียว
อ่ะเอาให้น้องฟันไหนหมีเหรอ
ไม่ต้องมาอ้อนเขาเลย เด็กดื้อไม่ต้องมาอ้อนเขาเลย
เห็นไหมเห็นไหม พี่แบนเอาอะไรไปให้น้องกิน ไม่ยอมครับไม่ยอม
ไม่เอาไม่ให้หรอกไม่ให้หรอก
อยากดูดมือนะครับ
บนบนบน
นู่นนู่นนู่นไปหาพี่แบนแล้วนู่น
โอ้พี่แบนได้อะไรให้กินนี่
พี่แบนได้อะไรมาให้กินแล้วหาพี่แบนก่อน
บน ไอ้อิ่มแล้ว
โอ้ยังห่วงมืออยู่เอาเรียกว่านี่ทางนี้ทางนี้
บน
นู่นไปหาพี่แบนแล้วหาพี่แบนแล้ว
โอ้ไม่สนใจ สนใจอนุชอย่างเดียวทีนี้
พี่แบนอยู่ฝั่งโน้นนู่น หาพี่แบนแล้ว
นี่ก็เป็นความน่ารักของ ครอบครัวตัวกลมนะครับกลมทั้งบุญกลมทั้งพี่แบรนด์เอ้าใส่หัวใส่กันเอาเต้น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 เอาหมูใส่หัวใส่ด้วย เต้ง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  เข้ากันมากเลยกลมเหมือนกันเลย หุ่นบุญก็กลมพี่แบรนด์ก็กลมนะคะถ้าใคร ชอบนะคะคลิปน่ารักน่ารักแบบนี้ก็อย่าลืมนะคะฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ1ไลค์1กำลังใจนะคะ
ผมว่าเถอะ
เจอกันคลิปหน้าไลฟ์หน้านะคะสำหรับไลฟ์นี้คลิปนี้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
บุญสวัสดีครับด้วย
ครับบุญ
โบครับ
ครับ
โบครับ
เดี๋ยวครับ
ครับก่อนเสียงหน่อยเสียงหน่อย เออ